แต่ถ้าให้เขาเขียนขำแบบผมเขาก็เขียนไม่ได้
อ่า ครับผม
ครับ
ก็เรียกได้ว่ามีข้อดีแตกต่างกันออกไปอ่ะทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายนะฮะโยนไว้ให้น้องๆนิดนึงสำหรับน้องๆที่นั่งดูอยู่แล้วมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักเขียน
ครับ
อ่าน้องๆควรเริ่มต้นจากไหนฮะ
เขียนเขียนและเขียน
อ๋อ <laughs> เป็นนักเขียนก็ต้องเขียนนะ
นี่คือเรื่องจริง เพราะว่าคนเราเนี่ยชอบมีความ การลงมือทำอยู่ในหัว
ครับ
คือหมายถึงว่าคิดว่าจะทำคิดว่าจะทำแต่ไม่ได้ทำใช่ครับฉะนั้นถ้าเขาทำขึ้นมาเนี่ยเขาลงมือทำเนี่ยเขาจะเริ่มเห็นปัญหา
อ่า แต่ไม่ทำออกมาให้เห็นผลจริง ครับผม
คือที่ผมบอกปัญหาคือยาพิเศษคือสิ่งเหล่านี้ <coughs> คือคุณเขียนไปสักพักหนึ่งสิ่งที่คุณคิดว่าอยู่ในหัวนี่ว่าง่ายพอคุณลงมือเขียนปั๊บมันจะเริ่มรู้ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด
ครับ
คำแค่เชื่อมแต่ที่ซึ่งอันคุณจะรู้สึกว่าเยอะมาก
อืม อ่า
ถ้าเราไม่ลงมือเขียนเราจะไม่เห็นปัญหาสิ่งเหล่านั้นเลยฉะนั้นถ้าใครอยากเขียนขอให้ลงมือเขียนก่อน
ครับผม
และเริ่มต้นจากก้าวสั้นๆอย่าเริ่มต้นด้วยการเขียนนวนิยายเรื่องยาวยี่สิบเล่มจบ
ครับ
นะครับมันจะบั่นทอนกำลังใจเราอย่างยิ่ง
แล้วมันจะยากไป
ใช่เขียนเริ่มต้นจากไดอารี่ก็ได้จากเรื่องอะไรสั้นๆง่ายๆก็ได้ซึ่งตรงจุดนี้ที่จะช่วยทำให้เขามีกำลังใจแล้วก็เขียนต่อไปได้แต่ถ้าเขาครั้งแรกเขียนกะวางนิยายเรื่องยาวเชื่อนะครับส่วนใหญ่เขียนได้ประมาณสัก
ฮะ ครับผม
สามสี่ ตอนจะหมด
หมดไฟละ
เพราะว่ามันคิดเรื่องจบแล้ว
อ่าอ่า
แล้วมันเหมือนรู้เรื่องแล้วจะเขียนต่อมันไม่มีพลังต่อแต่คุณลองเขียนสั้นๆเนี่ย
ครับ อืม อืม
พอจบมาโอ้โหจบครั้งหนึ่งแล้วรู้ปัญหาครั้งที่สองจะเขียนดีขึ้นมาเดิมแล้วก้าวไปเรื่อยๆ
ครับผม อืมก็เรียกได้ว่าเติมไฟให้ตัวเองไปเรื่อยๆระหว่างทางเขียน
ครับ ครับ
นะครับผมอ่ะวันนี้นะฮะเราได้รับรู้ข้อมูลแล้วก็เรื่องราวดีๆต่างๆนะฮะจากคุณหนุ่มเมืองจันท์มาเต็มแม็กซ์เลยนะแต่ว่าเรื่องราวยังไม่หมดเพียงแค่สัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้านะฮะพี่ตุ้มจะอยู่กับเราต่อนะครับผมแต่ว่าวันนี้เวลารายการเราหมดลงแล้วนะฮะกลับมาพบกับฝันให้ไกลไปถึงได้ใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอนทานเข้ามหาวิทยาลัยไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
ครับ
พวกนั้นก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ใครๆก็ทำได้โคลัมบัสก็หันไปถามแล้วทำไมไม่ทำ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง